สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมวันนี้มีคนถือกล้วยไม้คนใหม่นะ <laughs> เป็นทิศนะครับบวชเพิ่งสึกมานะครับผมวันนี้มีเซ็ตกล้วยไม้ที่ราคาสุดคุ้มคือกล้วยไม้ที่ทนแดดทั้งสองอย่างเลยกำลังแทงช่อดอกทั้งสองสองชนิดเลย คือกล้วยไม้นะครับผมตัวนี้คือสามปอยหลวง แล้วก็ตัวนี้คือกุหลาบแดงนะครับผมสามปอยหลวงเรามีเซ็ตทั้งหมดเลยนะครับผมมี หนึ่งหนึ่งกอยกหนึ่งกอครับผม หนึ่งกอนะครับผมซูม นะครับเดี๋ยวหนึ่งกอกอนี้ก็กำลังออกดอกกอนี้มีหนึ่งยอด สองยอดกำลังออกดอกนะครับผมสามยอดกำลังออกดอกหมดเลย สี่ยอดมีห้ายอดกำลังออกดอกหมดเลยวางกอที่หนึ่งเลยครับสามปอยหลวงถือเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่ดอกหอมนะครับผมทนแดดกรุงเทพและปริมณฑลปลูกออกดอกนะครับผมเลี้ยงง่ายนะ อันนี้กอที่สอง นะครับผมกอที่สองมีสองช่อสวยเลย นะครับผมกำลังออกดอกมาพรึบเลยกอที่สองก็สวยเช่นกันนะครับผมหมุนรอบให้ดูเลย
กำลังออกดอก
สองกอนะครับผมสามปอยหลวงมีสามกอสวยนะครับผมเซตนี้ กอนี้ออกดอกไหมฮะ
ออก
ไหนฮะขอดูดอกหน่อยชึบ ก็กำลังแทงช่อดอกหมดเลยนะครับผมสามปอยหลวงได้ทั้งหมดนะครับผมสามแบบนี้กำลังออกดอกนะครับผมเป็นสามปอยหลวงพม่านะครับผมมาที่เอื้องกุหลาบแดงก็ได้สองกอกอที่หนึ่งยกขึ้นเลยครับ กอที่หนึ่งมีกี่ยอดสวยเลยกอที่หนึ่งก็
สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้ายอด
มีเก้ายอดนะครับผมกอที่หนึ่งไม้กุหลาบแดงเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่ดอกหอมนะครับผมกำลังออกดอก
กำลังแทงช่อดอก
นะครับผมดอกหอมปลูกยังไงก็ไม่ตายค่ะปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ไม่ตายกรุงเทพและปริมณฑลปลูกออกดอกคือทนแดดสุดๆครับผมกอที่สองมาเลยอันนี้กอที่หนึ่งนะกุหลาบแดงกอที่สองกอที่สองก็ฟอร์มน่ารัก mini mini minimal นะฮะเอาไปมัดติดต้นไม้ได้เลย มีเป็นหนึ่งยอดสองยอดสามยอดสี่ยอดห้ายอดหกยอดเจ็ดยอดแปดมีเก้ายอดเหมือนกันนะครับผมกองใหญ่ๆทั้งหมดนี้เลยเป็นงานไม้กอทั้งหมดนะครับผมและกำลังออกดอกคือสามปอยหลวง นะครับผมเอื้องสามปอยหลวงดอกหอม ดอกทน นะครับผมเลี้ยงง่าย เนี่ยครับออกดอกกำลังแทงตาดอกหมดเลย ปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับผมแล้วก็กุหลาบแดงก็กำลังออกดอก นะครับผมเอื้องกุหลาบแดงก็กำลังออกดอก สองชนิดนี้รวมกันผมขายให้ถูกๆเลยงานกอกองนี้แค่พันห้าร้อยบาทรวมส่ง นะครับผมได้เต็มโต๊ะนี้เลยเป็นงานกอและกำลังแทงช่อดอกเป็นไม้ป่าแท้หายาก เพียงพันห้าร้อยบาทราคาสุดคุ้ม ทู in วัน คุณรับไปติดต้นไม้ได้เลยงานกอสวยๆช่ำๆสองชนิดนี้สามปอยหลวงสามกอกุหลาบแดงสองกอกำลังแทงช่อดอกไม้ป่าแท้พม่าทั้งสองดอกหอมเพียงพันห้าร้อยบาทรวมส่งท่านใดสนใจเซตนี้โทรมาแอดไลน์มาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้ เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมสำหรับเอื้องสามปอยหลวง แล้วก็เอื้อง กุหลาบแดงนะครับผมทั้งสองชนิดนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับ สวัสดีครับผม